บ่ได้เฮ็ดหยังแหล้ว เพื่อนก็ยังขนบ่ทันแล้วอยู่ยังย้านฝนตกห้ำหัว
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผม มื้อนี้พ่อใหญ่ชายพาเลาะ เลาะมาเบิง ว่าว จุฬา สองเมตรเนาะ
จังหวะ
สองเมตร
จังน้ำเพิ่น
อันนี้พ่อใหญ่ชายติดแต่ว่าเพิ่นเพิ่นเป็นผู้ตั้งโค้งเฮ็ดโค้งให้ พ่อใหญ่ชายติดให้ครับผมเพิ่นเลยบอกว่ามาถ่ายคลิปแนวว่า หารุ่นครับผม ขึ้นบ่ขึ้นตอนนี้ผู้ซอยสักของเฮากำลัง ผู้ซอยมักวาวกำลัง มัดเข่าธนู ผู้ซอยมักวาวสายเดียวกันแหละครับผม สายว่าว
มักแลนบ่มักซัก
<laughs> แตนอย่างเดียวบ่มักสักแล้ววะ ขึ้นบ่ขึ้นบ่เกี่ยวบ่แต่จะสักหัวข่อยกับพ่อ เอา ฮะ จะว่าข่อยบ่กล้าเท่าล่ะข่อยแตะอันตีให้แล้วข่อยก็บ่กล้าเฮ็ด ให้เพิ่นมาเทศเอาเองโลดว่าซั่น ไป จวดอย่างเดียวพี่น้องผมบาดนี่ ปีกปีกท่านอยู่ปีกท่านอยู่ ปีกท่านอยู่ ปีกท่านอยู่ ครับพี่น้องผม จังหวะเดียว นี่ ปีกอยู่ละบาดนี่ ว่าพ่อใหญ่ด่วนนี้ด่วนอีสาน เฝ้าด่วนอีสาน ดันลบนรก ดันลบนรกครับผม โอ้ย ฮะ อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาหมองตั้งกล้องดีๆก่อน
นิ่งๆเลยแม่นบ่
ชิงนิ่ง ครับผม ว่าวจุฬา ด่วนอีสาน พ่อใหญ่ชายติดให้ เพิ่นเฮ็ดโค้ง <laughs> บ้านบอกพ่อใหญ่ชายเฮ็ดพ่อใหญ่ชายบ่กล้าเฮ็ดย่านเฮ็ดของเพิ่นเสียหายครับผม <laughs> ให้เพิ่นมาจัดเอง เอ้าเอ้าอุ้ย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  อุ้ยหัวไผหัวมัน ใส่ละบาดนี่ ไปอีก <laughs> ปีกฉันนี่อยู่วาวไหม <laughs> สนุลั่นเลยพี่น้องผม เอาเอาเอาอีหยังอีกบาดนี่ อย่าว่าหัวเด้อ <laughs> อย่าว่าหัวเด้อสิบอกให้ เฮ็ดบาดเสียวเสีย <laughs> ไปที่ดีอย่างเดียวครับผม ที่ดีอย่างเดียวเลยบาดนี้ จุฬาสองเมตรด่วนอีสาน นานี่นาว่าวคือว่าหรือพี่น้องอย่าปล่อย อย่าปล่อยให้ลมลอยนวล สายว่าวจัดไป พ่อใหญ่ไส้จัดคือกันจัดหนักเลย เอา โว้ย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  เฮ็ดหวาดเสียวเถอะเนาะตีลังกาปานนักยิ้มบาดนี่ <laughs> โอ้ย นั่งอยู่หมองนี่บ่ไหวพี่น้องหวาดเสียว เดี๋ยวมันสิมาสับหัว <laughs> ไปเบิ่งมุมมองด้านหน้าครับผม ครับผม มุมมองด้านหน้ากำลังยากเป็นยาก อันผู้หนึ่งกำลัง สาวเสือกไล่เสือกไปซื้อไม่ไม่บาทนี่ อันเสือกเบอร์หยังวะน่ะ ฮะ เออ เอาจับจับจับ
เบอร์สอง
เบอร์สาม
เบอร์สองเบอร์สอง
เดี๋ยวจับซอยเดี๋ยวจับซอย เดี๋ยวเด้อ
อาทิตย์ไว้มือสิบาทเด้
เกี่ยวเอวเกี่ยวเอวเกี่ยวเอว ใช่เอว ออกเออเออ ไปเออ <laughs> อุ้ย เออถ่ายกล้องถ่ายกล้องเออ ถ่ายกล้องแล้วบ้าง เออ เนี่ยมึงกล้องเนี่ยมึงกล้องนี่ว่าพูดพูดพูด
ฮะ
เห็นว่าวะ
อ่ะบ่เห็น
ฮะ
เห็นอยู่
จับภาพว่าว
กล่องดำ
มันดำมันย้อนแสงอาทิตย์ พูนวาวอยู่พูน นี่เว้ย พุ่นวาวตีลังกาอยู่พุ่น เอาตีลังกาตีลังกาโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย จับที่บ่อยู่ละเอิด
อ่ะลงบัน บายบาทเจ้า เฮ็ดเอง
เอ้าหัวหน้าเพิ่นมาจัดบัดนี้
ให้เสียกสีกันพี่น้อง
อืม อืมหัวหน้าเพิ่นมาจัดครับผม เจ้าของว่าว ตอนนี้ว่าวก็ย้อนแสงบัดนี้โอ้ย จักหยังเป็นหยัง แนมไม่เห็นเลย โอ้ยสนุลั่นเลยบัดนี้ แนวมาเห็นพี่น้อง อัน ตะเวนแย่ตา <laughs> เหลี่ยมตาบ่ยังไง เออถ้าลงมาทางล่างเห็นอยู่นี่ โหน ดึงจังกลางจังกลางอยู่หันเอาเอาเข้าไป เจ้าของว่าเพิ่นจัดรถ อันนั้นก็กองเที่ยเฮา เที่ยเอิด เทียนเอิดสิมาแลนว่าววงเดือนบ่ ว่าวเครื่องบิน เบิด แลนว่าวเครื่องบิน เปียวเสือกมา เปียวเสือกมา <laughs> ตอนนี้กำลังไล่เสือกอยู่ครับผม จุลาสองเมตร ของแท้อาจารย์ด่วนอีสานเพิ่นครับผม
เก้าแล้ว
ร่วมด้วยช่วยกัน ผู้ใดผู้หนึ่งไล่เสือก เสือกซื้อไม่ไม่ครับผม เชือกสามมิล <laughs>
ผมปิดน้ำพญาวันมันกันไหม
จัดไปเด้อเจ้าเกิดยังขึ้นบ่รับผิดชอบได้บาทนี่ <laughs>
ปิดมันกันไหนมันตัด
บรรยากาศก็ล่มแห้งล่มแห้งแห้ง
โอ้ได้แล้วได้แล้วบ่เอาดอกบ่บ่เอาได้แล้ว
<laughs> จัดไปเอิด จัดไป
ไปแก้เข้าตัวนั้นออก
บาทนี้สิแล่นยังเครื่องบินบ่บาดนี้
ด้านแลนเฮ็ดกระด้าง
เฮ็ดกระด้างเฮ็ดกระด้างมือเอิด <laughs> โอเค ว่าวเครื่องบินเฮาก็ เอ้ยว่าววงว่าวอันจุฬาเฮาก็ที่ดีเลยครับผมบัดนี้ บ่เห็นหรอกพี่น้อง พี่น้องคือแนมบ่เห็น เพราะว่ามันย้อนแสง
เหลือแต่เฮ็ดกระด้าง
แต่ว่าอัน ยังบ่ยังก็สร้างเลยฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ก็เด้อ <laughs> ฝากกดติดตามพ่อใหญ่ชายพาเลาะมันนะครับผม เดี๋ยวบัดนี้ผู้ซอยเพิ่นสิพาแล่น ว่าวเครื่องบิน ไว้เสียงมาแล่นว่าวให้แน่เขาว่า มาแล่นว่าวเครื่องบินให้แน่ ยังไว้ไว้ไป พุ่นทีมงานเฮา พุ่น อันนี้เซียนเอิด ทั้งพุ่นกับผู้ซอยสากกำลังเอาว่าวเครื่องบินไปครับผม อันผู้แลนก็กำลังมา มาแลนให้แน่เนาะ แลนแน่เนาะเอิดเนาะ ฮะ ว้ายแลนบ่ได้ดอกอันสิไปสามอันสี่ห้าหาวปานนั้น ถ้าเบิ่งบัดนี้ ขึ้นบ่ขึ้นว่าวเอิดได้ไหมใส่นี่ มันสีแลนทั้งนั้นสมองเอิด แลนสวนท่าลมมันก็เวิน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 ไปอย่างตัวพุ่นไปพุ่นไปแลนพุ่น อัน กำลังขึ้นพี่น้อง อันบอกว่าเดี๋ยวจะเฝ้าแลนว่าสันยังใจห่อนอยู่ <laughs> มันยังบ่ทัน <laughs> เออปล่อยมาลงก่อนอาจารย์ มาโยนวาวแล้วเขาวาวจะขวางนั่น วาวเทียนเอือดครับพี่น้องผม ลูกหลาน ลูกหลานมากวาว เลี้ยวเขา มาเลี้ยวเขาโยนวาว เอ้าวาวจะขวางตัวล่ะ เออ ตั้งหัวขึ้น เอาสนูขึ้นฟ้า ออกมาอยู่ข้างนอกวาว ออกมาอยู่พี่ ออกมาอยู่พี่ <laughs> โอ้ยจะแม่นเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว บ่แม่น เขาบ่ได้โยนแนวนั้น นี่วิธีโยนว่าวจับแนวนี้ หันสนูพร้อม ไป ไปเรียบร้อยว่านี่ ไปเลยครับพี่น้องผม ว่าวเซียนเอิร์ธลูกหลานนี่แหละ เครื่องบินขนาด สองเมตร นี่ครับผม <laughs> สนุบ่ดัง เอ้าดังแล้ววานนี่ ยังสนุยังสนุยังดังคืออันผู้เฒ่าเขี้ยวหมากแท้กว่า ไปแล้วครับผมบัดนี้